สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องสุ่ม Camera Man หนึ่งร้อยหนึ่งหลายอันกันเลย
หลายอันเลยอะ
ผมไม่รู้นะเกี่ยว
ตัวแรกตัวแรกตัวแรกอะไร
เพราะวันนี้ว่าเกิด
ตัวแรกอะไร ตัวอะไรอะ
ฮะ
ตัวอะไรเพียงให้ตัวเลย
มันไม่ตรงกับหน้าปกอะ
ไม่เป็นไรให้ตัวอะไรเอาโมเดลเอาโมเดล
เป็นทีวีฮูแมน
ไหนดูดิให้คนดู เก่งไหมตัวนี้เก่งไหม
เก่ง
วางข้างล่างวางข้างล่างวางข้างล่าง
แต่มันจะเก่งมาก แต่ก็แบบเก่งอยู่นะ อ้าว ตัวที่สอง เออตัวอะไร
ตัวอะไรอะ
อันนี้ไม่มีในอันนี้ไม่มีอยู่ในซีรีส์
เหรอมันชื่อตัว
จะเป็น
มันเป็นแบบไหน มันไม่มีในการ์ดหรอกมันไม่มี มันคือตัวอะไร
อ๋อเป็น Speakerman
Speakerman เหรอ Speakerman Gold หรือเปล่าตัวสีทองใช่ไหม
ไม่ใช่เป็น Speakerman เฉยๆ
อ๋อเหรอเอาวางไว้ตัวอื่น
อ๋อเก็บแล้ว ยังไม่ได้แกะแบบนี้เลย
อืมแกะลองแกะแบบนี้ไหม
เออเออขอแกะนะ
นี่ได้ตัวอะไรอะ
อ้า baby
<laughs> Baby เลย Speakerman เหรอ
ใช่ baby Speakerman
อืมมีเนี่ยอันนี้มีซีรีส์ไหม
ไม่
ไม่มี เดี๋ยวก็มีก็ทำมาแล้วเดี๋ยวก็มี
ฮะ ไม่มี
เดี๋ยวก็มี
ฮะ
เดี๋ยวก็มีไหม
ไม่มี
คิดคิดว่ามันจะมีไหม
ไม่คิดว่ามีนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีแบบพวกผู้ใหญ่อย่างเดียว
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ อ๋อก็นี่ตอนเกิดไง
ฮะ
ก็ตอนเกิดไงเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกเหมือนเพียงไง
เออ
เร็ว
ฮะ อ๋อ อ๋อ
มาลูกมา
Speaker Toilet ไปไปส่งกันนอนกัน
มา
อันนี้ตัวอะไรกันมาทายกันบอกได้ทุกคนทาย ทุกคนคิดว่าตัวอะไร สาม สองหนึ่งศูนย์
โอเค
ทุกคนว่าคิดว่าตัวอะไร เรื่องเพเมต้าเข้ามา
ใครจะทายถูกไหม
สบาย Camera Man
มีไหมตัวเนี้ย
มี
เป็นเป็นเขาอยู่ของ Skibidi เหรอ
ไม่ใช่อยู่ของ Camera Man
อ๋อถ้ามันเป็นอยู่ใน Skibidi เหรอ
เป็น spy
อ๋อ
โอ้โห
อันนี้มีใช่ไหม
นี่เป็น spy
อืม
ผมก็โชว์ตอนนี้
เยอะเกิน
โอ้โห ไหนของไปไหนแล้วอ่ะเบียร์
เออ
อ่ะเพียงแกะให้หมดให้หมด
แค่มาเลยเหรอ
โอ้เก็บหมดเลยเหรอ
เอาเอาตัวโมเดล
ตามคลิปเมื่อกี้
เฮ้ย
หน้ากากอีกาดำมาเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยไออันนี้อีกซีรีส์
ชื่ออะไร
ชื่อคือก็จำชื่อไม่ได้มันเก่าแล้ว
อ๋อ
ชัปปี้ชัปปี้ปาด้าปาด้า
เออเออเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เหมือนคู่กัน ที่นี้เหมือนอันนี้ไม่เจอทะเลละกัน
นี่ไง
มัน Speakerman แกะเร็ว
ไม่ค่อยได้กินสตรอเบอรี่เลย
โอ้เพียงได้เยอะเลยอ่ะ ตรงนี้คืออะไรเบียร์เดินไปดูดิ
นี่คือใครอ่ะตัวอะไร
โรบอก
อืม
เหรอ
มีไหม
ไม่มี
หรือมันอาจจะมีเพียงไม่เคยเห็นหรือเปล่า
มีไม่มี
อืมมั่นใจเลย
ไปดูเป็นดูทุกตอน
อืม
ป้าต้องเชื่อเธอไปดูทุกตอน
โอเคโอเคเป็นแฟนพันธุ์แท้
เพนเตะเพนเท
โอ้อย่างเยอะอะ
เพนเท
อุ้ยอันนั้นน่ารักอะที่เป็นเบบีอะ
อืม Baby Speakerman
ใช่ไว้เป็นสปีกเกอร์แมน เอาการ์ดออกมาก่อนเลย
การ์ดมันสุ่มเหรอ
อืม นี่ก็อันนี้อะ
ไม่
ก็ไม่มีเพราะว่า
ก็สุ่มอันนึงแล้วก็ตัวมันอันนึงปะ
มัน ทีวีแมนตัวนี้ต้องมันมีตัวเดียว
อ๋อ
ตัวเดียวตายตายตายเลย
โอเค
ไม่มีเลย
อ่ะต่อไป
อ๋ออันนี้ก็วางไว้ตรงนี้
อ่ะอันไหนแกะเสร็จแล้วไม่รู้นะ
อ้าว
เดี๋ยวแล้วให้ให้ไอเบียร์เก็บ
อันนี้ไม่เสร็จ อันนี้ไม่เสร็จ
อ่ะ เดี๋ยวรีบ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 แกะคือต้องไปกินยาต่อเฮ้ย
เออ
หกจอ
นี่ก็เป็น
อืม
เอ่อ
ไททันป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมาชื่ออะไร
ไม่เหมือนกัน
ไททันป่ะ
ไม่เหมือนกัน
ไททันแต่เป็นไม่รู้ไม่ชื่อไม่รู้ชื่ออะไรเพื่อให้พอมันมาซีรีส์
อ๋อโอเค มาเปิดต่อเปิดต่อเลย
อันนี้ไว้ไหน
นี้ต่อ
ฉันกินยาแล้ว
อ่ะอันนี้เอาไว้
สองนาทีเดียวสองนาทีทำเวลาทำเวลาสองนาที
ต่อกัน
อุ้ย
นู่นนู่นข้างหลังเพียงอยู่ข้างหลังตุด
กระเด็น
แม่แม่
เฮ้ยได้ตัวซ้ำ
โอ้คืออันนี้ไม่นับนะ
อืม
ไหนอะซับยังไงอะ
เอามาไว้อย่างนี้
อ่า
อ๋อ
ซ้ำอัน
ให้
เบบี้
เดียวเหรอ
อาไมไหมให้อาไมไหมซ้ำให้อาไมไปอาไมชอบ
ครับ
เหมือนเพียงเลย
อุ้ยกางเกงหลุดด้วยอ่ะ
เก่งหลุด
เพียง
เว้ยมันถอดเกงได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยขอเก่งได้ ขอเก่งได้
แต่ไม่มีแต่ไม่มีเพศ
ทุกคนถอดกางเกงได้ ทุกคนทุกคนถอดกางเกงได้ขอถอดกางเกง
เกงหลุดตูดอ่ะ
ไม่ไม่มีเอไม่มีเอ
อ่ะ stop ก่อนแกะน้ำแดงให้หน่อยตู้เย็นเอา
โอเค
ไม่มีเอจะผมคิดว่าผมจะให้ทุกคนทายมันเป็นอะไร
ข้าว
เนี่ยให้ไอเบียร์กับอาไมทายเนี่ยแหละพี่ให้เขาทุกคนทายไปแล้ว
กัน ผมจะทา ผมให้คนทายไปแล้วเหรอ
เออ
แล้วผมจะให้คนในบ้านเขาคนทาย
กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิด
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้คืออะไร
โถส้วม
อ๋อไม่มีไม่มี
Skibidi
ไม่มีเหรอ
ใช่
ที่เป็นหน้าเหรอ
ใช่ ที่เป็นการมันไม่มี
ลองให้จับไหมลองให้ไอเบียร์มาจับไหม
เออ
เออมาลองมาลอง
อ่า เนี่ยวิธีนักสุ่มคนสุ่มเขาเป็นเขาเขาจะสุ่มกันอย่างนี้ ลองจับตัวลองอะไรกัน มีไหมซ้ำไหม
ซ้ำเหรอ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำอ่ะ
ไม่ซ้ำเหรอโอ
เออใช่ไม่ซ้ำ
้
คิดว่าตัวอะไร
ไม่รู้จักชื่อ
อ๋อ
แต่มีมีจออยู่ข้างหน้า ไม่รู้จัก
ทีวีแมนเหรอ
เออใช่มันมีตัวหลอกข้างหน้าแต่คิดว่าต้องเป็นหัวทีวีแต่ไม่ใช่ตัวนี้แต่น่า
เป็นจอ
อ่า
ทีวี
จะเป็นหัวทีวี
อืม
อันนี้ก็ไม่ซ้ำ
ทีวีที่มีลำโพง
อ่าอ่าเดี๋ยวลองแกะดูดิ
อันนี้อันนี้คือไม่ซ้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วหนึ่งสองสาม
อ่ะ อยู่ข้างนอก
เออ
พี่พี่แบงค์ทำหมดแล้วนะพี่
นุ่น
อ้าวซ้ำเหรอ
หวาน
ซ้ำ
มีมีอยู่ที่ไม้ทำอยู่ตรง
แต่ไม่ใช่
ไม่ซ้ำ
นู้นเลยอ่ะ อยู่ที่เขานั่งกันอ่ะของเขาเหรอ
ซ้ำปะซ้ำกับตัวนี้ปะ
ไม่ซ้ำ
ซ้ำ
ใช่
ไม่ใช่ท้าเดียวกัน
ไหนดูสิ
ไม่ใช่ตัวเดียวกัน
อ๋อคนละสีอุ้ยนี่ของแรเนี่ย
คนละสี ของแรสีทอง
เออโอ้ยเพียง
เออ
หน้า
ได้ของ secret
หน้าตะมุตะมิด้วย
อันนี้ไม่มีเนาะ
อ่า
อันนี้ก็ อันนี้เบียร์ก็ว่าเป็น ถังขยะ
แล้วก็ไป
ฮะ
ไหนทางขยะไม่มีส้วม
มีป่าวะ
ไม่
มาดิ
ถอส้วมเปล่า
ไม่ใช่
เอาไม่นี่เอา
อ๋อเบบี
เออ
ใช่เหรอ
เบบี
เบบี
ซ้ำสามตัวเลยเหรอ
อีก
ไม่ใช่ baby ไม่ใช่
เบบี
เบบี
อันใหญ่กว่านี้ ไม่ใช่ baby
ใช่ป่ะ พิมพ์ว่าตัวเลย
พี่คิดว่าเบบี
ไม่ใช่
ทุกคนคิดว่าเบบี
อ่ะเบียร์เบียร์เบียร์ว่าไม่ใช่อ่ะเบียร์ว่าไม่ใช่
ทุกคนคิดว่าตัวอะไร
บ้าขอจับเลยบ้าขอจับเลย
เพราะ baby มันมีตรงนี้ขั้น
เบบีแต่หัวอื่น
หนึ่งหนึ่ง
เอออาจจะเป็น baby
ขอจับก่อน
เบบีเจหัวอื่น
หัวอื่น
เป็น baby
ไม่ ไม่ใช่หัวนี้แน่
baby
เป็นเป็นเบบีหัว
ทีวี baby หัวทีวี
อ่ะ
น่าจะใช่ทุกคนว่าคิดว่าเบบีหัวอะไรหรือคิดว่าทุกคนคิดว่าเป็นหัวอื่นทุกคนลงทายมากันในใต้คอมเมนต์
นี่
โอเคแล้วแกแล้ว
นี่ไง baby
นี่ baby
ผิวดำด้วย
baby อะไร
ผิวน้ำตาล
baby Speakerman เหรอ
ได้เบบีเบบีก็แมน
baby ไหนให้กล้องดูดิดูข้างหน้าดิ
เออตัวดำเลย
ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าอันนี้ด้านหลัง
เออน่ารักอ่ะ
นี่ baby Speakerman นี่อย่างที่
ดำมาก อย่างดำ
ผิวแทนผิวแทน
แต่ถอดกางเกงเลย
ผิว ผิวน้ำตาลได้น่ารักอ่ะ
ถอดเกงได้ป่ะ ถอดเกงเหรอ
ถอดกางเกง
กลับมากับใกล้ผ้าไหมโอเค คลิปจบแล้วบอกไงบอกใครบอกคนดูด้วย
ถอดกางอ่ะเออคลิปจบแล้ว
อย่าลืมอะไร สับเลย
อย่าลืม subscribe ผมจะดู
แล้ว
อย่าลืมนะ
อย่าลืม subscribe
แล้วกดเลย
และกด และกดกระดิ่งจะได้ดูคลิปใหม่ๆและจะได้ดู และจะและก็กดไลค์เป็นให้กำลังใจด้วย
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เออ